นี่ภาษาอะไรครับ
อิตาลีครับ
โดนคนเดียวนะไม่รู้นะไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
กลัวผมว่า
กลัวกลัว
ทำไปเรื่อยๆอย่าล้ำหน้าผมพอ
ใครที่ไม่รู้นะไปแบบว่าบูลงบูลลี่นะผมตกหมดเลยนะไม่ต้องห่วงนะถูกไหม
ต้องกลัวชับๆอยู่แล้ว
โอ้ชับๆน่ากลัวใช่ไหม
รอบที่แล้วเพิ่งเอาชับๆออกไปหนึ่งคนก็เลย
จริงเหรอ
แล้วต่อให้
ต่อให้
ต่อให้เหรอขิงกันไปขิงกันมา
สวัสดีครับ
โย่
โย่
ทำไมวันนี้มึงแต่งตัวแรปจังวะแบบ Hip-Hop อ่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนอ่ะไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ดิเรียกแก๊ปมา
เมื่อกี้สัมภาษณ์เต็มเลย
เฮ้ยรู้อีสัตว์มึงก็เล่นไม่รู้เรื่องเลยเออเอาใหม่
ตอนนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อ่าชื่อน้องอะไร
น้องอาร์มนะครับ
น้องเซนน้องเซน
น้องเซน
เฮียน้องกูสัตว์วันนี้ผมแอม Why โจกับเซน
วายโจ
โอเควันนี้เรามาบุกรายการ Show Me The Money นะฮะซีซั่นสองนะครับ
วันที่เราอัดเนี่ยเป็นรอบแชมป์เอ้ยใช่
รอบชิงรอบชิงถูกแล้ว final round นะฮะ
Final round นะฮะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเจอกับโปรดิวเซอร์อ่ะถูกป่ะ
Rapper
Rapper ด้วยเดี๋ยวเราแต่เราจะมีแบบกิมมิกนิดหน่อยคือมีเกมให้เขาเล่นไอ้เซนมันเตรียมเกมมา
ไม่ใช่ผมเราทีมงานเตรียม
เตรียมมาโอเคไอสัตว์เอ้ยมึงก็ตามน้ำไปสิวะก็เดี๋ยววันนี้พาไปหาโปรดิวเซอร์แล้วก็ Rapper นะฮะโดยจะให้เล่นเกมอย่างที่เราเตรียมมานะครับคือจะให้เขาแรปสดถูกป่ะ ไอสัตว์นี่ก็นิ่งเลยเฮีย
ผมแรปสดใช่ฮะ
แต่ก่อนเข้าไปเนี่ยคุณต้องมี เอ เค ก่อน
เอ เค ผมเหรอ
เออ
เซนถั่วเขียว
เฮ้ยเฮียคมบอกกูชอบอ่ะ
เซนไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวชาเขียวชอบหมดเลย
คุยใครเนี่ยคุยคุย
คุยกล้องคุยกล้อง
โอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในงานนะฮะวันนี้ Final Round ไปติดตามกันเลย Let's go สวัสดีครับ สวัสดีพี่ Ben Bizzy SPRITE แล้วก็พี่ Fiixd นะครับ อันนี้จากทีม ซี ทู
แฉบๆครับ
แถบๆวะเนี่ย
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้เป็นซนหรืออะไร อ๋อ อ๋ออันนี้ไปกันไม้ไหมแถบๆเลย ผมถาม ซี ทู ก่อนดีกว่า ซี ทู ตอนนี้แบบกลัวทีมไหนพิเศษไหม
กลัวน่ากลัวทีมตัวเองมากกว่า
อันนี้ไม่น่าใช่ใช่ทีมคุณเหรอ คุณ
ลืมลืม
เอ้ยคุณตอนตอนนี้เหลือ เค แอคเวทถูกไหม
ต้องกลัวชับๆอยู่แล้ว
โอ้ชับๆน่ากลัวใช่ไหม
แม่งแบบ
ตะขาบมาแบบตะขาบอะ
แม่งมามืดไง
มามืด
รอบรอบที่แล้วเพิ่งเอาชับๆออกไปหนึ่งคนก็เลย
จริงเหรอ โอ้โหนี่ถือว่า
แล้วต่อให้
ต่อให้
ต่อให้เหรอไอ้ก็คือขิงกันไปขิงกันมาอย่างนี้เลย
แรงคืนแรงคืนแรงคืนคือเข้ามาอยู่จุดนี้ครับคือทั้งสามคนต้องบอกว่า top form หมดแล้วทั้งสามคนแล้วใครชนะก็คือรู้สึกว่าสมควรทั้งสามคนอ่ะเอาจริงครับพูดตรงๆถ้า
สมควรที่สุดแล้วคนเนี้ย
อะไรนะร้องอะไรนะเพลงอะไรนะ
เพชรเม็ดโต
เพชรเม็ดโต
โชว์หนึ่ง
ไหนขอเพชรเม็ดโตนิดนึงนิดนึง
เพชรเม็ดโต
อันไหน
โอ
เฮ้ยมีเฮ้ยมีฮาโอด้วยเหรอไอ้ไอ้เส้นลองเพชรเม็ดโตดิ
เพชร
ไม่เอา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 ตรงนี้
ไม่ให้โอกาสเลย
ไม่ไม่เอาพี่ Fiixd กลัวทีมไหนพิเศษพี่ตอนนี้ถึงเข้ามาถึงตรงนี้แล้ว
ไม่กลัวหรอกมันต้องพูดมันไม่กลัวใครนิสัยแบบมันอ่ะ
ผมไม่อยากจะพูดถึงทีมอื่นวันนี้วันนี้ผมมาพูดแค่ถึงแทบๆอย่างเดียว
โอ้โหโอเคสุดยอดเลย
You know
ไม่พูดเลยพูดแค่ SPRITE คนเดียวเลยติวไฟก็ไม่กลัวไม่อะไรเลยฮะ
เพราะสติลเพราะสติลไฟตอนนี้เขาไม่มี
ไม่มีเลยฮะก็มีตอนนี้มี พี เอ็กซ์ พี มี ซี ทู แล้วก็มีแท็บเอางี้ผมอยากให้พี่ Ben Bizzy กับพี่ Fiixd แล้วน้อง SPRITE ด้วยฝากกับคนที่อยากมาประกวดโชว์มีหน่อยปีหน้าอะไรเงี้ยหรือคนที่แบบอยากเป็น Rapper แต่ว่าใจไม่กล้านี่กูถามนิดเดียวนะมึงมาทำไมเนี่ย
เอาถึงไหมไง
อ๋อถือไหมโอ้เหนื่อยใจจริงเลยก็คืออยากฝากนะอยากเนี่ยสมมุ น้องผมอยากจะมาเป็น Rapper อยากมาประกวด Show Me the Rap Show Me The Money Show Me the
คุณพูดรายการอะไร
Show Me the
พูดชื่อรายการอะไร
Show Me the Money ไม่เอาไม่ดี
ไปเลยไปแถวรังสิตเลยไม่ใช่ตรงนี้ไปรังสิตเลยไปรังสิต
ตรง ตรงนี้ตรงนี้อ่ะต้องต้องต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมตัวไงอยากจะฝากให้น้องเขาแบบมีพลังหน่อยแบบ
พี่ก่อน
มันก็ถ้าเราเนี่ยกูมาถ้าเราชอบแรปแล้วเราชอบทำมันเราก็ทำอ่ะ
เฮ้ย โดนลุมอีกแล้ว
แค่นั้นเอง
ถ้าเราชอบแล้วเลยพี่
ก็คือถ้าชอบอ่ะก็ทำต่อไป
ทำลุยไปนะ
ใช่ทำไปเรื่อยๆอย่าไปแบบคาดหวังว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะสำเร็จหรืออะไรแต่ว่าทำเพราะว่าเราชอบเดี๋ยวมันจะตอบแทนเราเอง
ครับ success นะครับ
ไปเรื่อยๆใช่แล้วก็ล้มลุกมาเยอะเพลงเราก็ปล่อยกันแบบตลอดเพลงมีฮิตก็มีเพลงฮิตก็มี
เก้าสิบสาม flow
โอ
ใช่
เฮ้ยผมติดตามผมติดตาม
้ ถ้าจะบอกให้
ถือเลยครับพี่ถือเลยติดติดติดเลยก็ได้พี่
เอาติดเลยอ่ะ
สัมภาษณ์หน่อยเซตสัมภาษณ์พี่เบนหน่อยโอ้ยเหนื่อยใจ
สัมภาษณ์
รายการมั้ยเนี่ย
อ่ะ ทำให้เบนหน่อย
ถามว่าอะไรนะคำถาม
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่รายการจะจบแล้วเนี่ยจบ
ให้แรงบันดาลใจกับน้องๆที่อยากเป็น Rapper ที่ที่เขามาประกวดแล้วไม่กล้าอะไรเงี้ยพี่
ก็ มันก็ต้องแบบกล้าที่จะออกมานิดนึงนะครับแบบว่าโอกาสอ่ะมันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะถ้าใครคิดว่าอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆหรืออยากจะแบบไปอีกขั้นหนึ่งในในวงการ Hip-Hop โทษทีครับโทษทีเขินเขินไม่ใช่ต้องให้รุ่นพี่นะคนที่จะมารายการนี้คือแบบต้องค่อนข้างเตรียมตัวให้พร้อมนิดนึงนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกรอบ
อืม อืม
คือมันมันค่อนข้างต้องการ
ใช่
ยากเนาะ
ความพร้อมในระดับหนึ่ง
ครับ
จิตใจ
ใช่คือจะแรปเก่งอย่างเดียวมันไม่พอ
ร่างกาย แล้วก็ความสามารถด้วยเพราะ
อืม
ใช่
ว่ามันต้องครบจริง
แล้วต้องพกดวงมาด้วยเพราะแบบต่อให้คุณแรปเก่งบางรอบแบบ
อืม
replace อะชน Triple S กลายว่า
ใช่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 
ดวงดวงล้วนๆเรื่องอะไรพวกเนี้ย
นะผมว่า แต่ที่ไปก็ดันไปพลาดอีก
ๆดวงด้วย
ใช่
อ๋อแหมมันเสียดายน่าเสียดาย
แต่มันแบบ ระยะเวลาในการทำเพลงแต่รอบมันน้อยมากนะครับผมก็คือต้องเลยบอกว่าต้องการคนที่เตรียมพร้อม
ที่ผมถามจะไปรอบนึงมันมันทำเพลงมันกี่วันพี่
เรื่องนี้จริงๆ
เขาให้เวลาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ต่ออาทิตย์อาทิตย์ต่อ
อาทิตย์หนึ่ง
โอ้โห
อาทิตย์
มันมีรอบหนึ่งผมแพ้แล้วตื่นมาต่อมาต้องเข้าสตูทำอาทิตย์หนึ่งสองเพลงยัง
อาทิตย์หนึ่งแต่งสองเพลง
เย็ดแค่
ต่ำต้องพูดอย่างนี้สองเพลงยังต่ำก็เลยบอกต้องการคนพร้อมจริงรายการนี้
เตรียมตัวฮะถ้าใครอยากมาประกวดนะดูแบบเซนแต่ปีหน้าจะมาประกวด
ประกวดครับผม
ไม่ต้องคำแล้วเดี๋ยวยังไง
โชมี
เจอ
เจอหน้า
มันนี่ไม่ใช่แม่ทองคำ
เอาเหรอ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับฝากคนที่แบบมาประกวดหน่อยว่าแบบเราเนี่ยใจต้องแบบกล้าแค่ไหนเออเพราะว่า
เอามากครับครับ บอกเด็กบอกเด็กรุ่นเดียวกันหน่อยว่าเราเข้ารอบลึกด้วยเป็นเด็กอ่ะ
เออใช่แล้วเรามาแบบสู้อ่ะมาแบบเต็มที่เลยอ่ะ
มีทริคอะไรบอกเขาหน่อยมีทริคยังไงเตรียมตัว
เออ
ครับ
ยังไง
ก็ทำทำไปเรื่อยๆ อย่าล้ำอย่าล้ำหน้าผมพอ
อ๋อ
เราเล่นเราเล่น
respect ว่ะ
ก็สู้ๆครับทุกคน
สู้ๆอยากให้ทุกคนสู้ๆมาเยี่ยม
ก็ ใช่ครับต้องต้องแตกต่าง
ต้องแตกต่างสุดยอด
เอาครับ
โอ้โหอันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำโค้ง
อ๋อไม่แบ่งด้วยโอเคครับขอบคุณนะครับ มาทีนี้ผมเจอ พี ดี คนหนึ่งแล้วพี่ปอน พี ดี แปลว่าแป๊ดดูน้ำ พี ดี โปรดิวเซอร์ไงเดี๋ยวพาไปเจอกับโปรดิวเซอร์ของ พี เอ็กซ์ พี นะฮะพี่ปอนพีฮอตไป ไปไม่ได้ฮะเขาคุยอยู่ เบรกไว้ก่อนคุณอยู่ stop ตรงนี้เลยนะฉันบอกเลยนะฉันรักผัวฉันมากฉันอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยฉันเนี่ยอยู่พานนกมาก่อนฉันเนี่ยเจอส้มฉันก็บอกส้มหยุดแต่ไม่หยุดฉันนะ
แล้วน้องส้มอ่ะพี่ที่ที่ที่ไปวันนั้น
น้องส้มไม่หยุด โอ้พี่ไปพี่ก็มั่วอะไรของมึงเนี่ย กูเล่นแม่สีตางอยู่พี่ปอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาผมอยู่กับพี่ปอนจาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี เอ็กซ์ พี ยังไงครับพี่สอนผมหน่อยพี
ครับผม ครับผมอย่างนี้ครับอย่างท่าอย่างนี้ครับ
เอ็กซ์พี นี่
อ่าอย่างเงี้ย
พี เอ็กซ์ พี นะครับ
ครับผม
รอบชิงแล้วพี่
ครับผม
เป็นไงบ้างลูกทีมพี่มั่นใจไหม
มั่นใจครับเราเรามั่นใจจริงๆแล้วก็ไม่ได้หวังนะครับเรามาเพื่อแบบเรา
อ่า ครับ
happy นะครับเราก็รู้ว่า แรปแบบจากคนที่ไม่เข้าใจจนถึงวันนี้ทุกคนเข้าใจในแรปแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับมันถึงทุกกลุ่มแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้แบบแรปมันเป็นจุดนี้ได้อะไรเงี้ยมันมันพัฒนาขึ้นมาก
ครับ อ๋อ ครับ
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจครับผม
มาช่วยรันวงการดีกว่าเราไม่ได้มาแข่งขันนะอะไรเงี้ยโอ้โหสุดยอดมากนะนี่คือวิสัยทัศน์ของ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พี ดี นะฮะคุณดูไว้นะฮะใครที่ไม่รู้นะไปแบบว่าบูลงบูลลี่นะผมตกหมดเลยนะไม่ต้องห่วงนะ
ก่อนที่จะไปเนี่ย พี่แรปให้รายการผมได้ไหม โดยมี keyword ว่าไวโจ
พี่ว่าอะไร โอเคสวัสดีไม่ต้องก็ได้
beatbox ไหม beatbox
อ่ะลอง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 สักหน่อยนึง โอ้ยไม่เอาเหม็นนะ beatbox เอาธรรมดาดีกว่าพี่
โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่รายการวัยโจอ่าคุณก็รู้ดีโอวัยรุ่นแม่งเหมือนมันจุดกันในโต
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าก็บอกเลยผมไม่ดูหรอกไฮโด
เฮ้ย
อ่าก็บอกเลยวันนี้ทุกคนออกมาแม่งไม่ได้โดนล่ามโซ่
โย
เยี่ยวันนี้ทุกคนมาเชียร์ เชียร์ทีมหลายๆทีม
โย
อ่าโอเควันนี้ผมภูมิใจมากที่ Hip-Hop แม่งไปถึง stream
โย
เป็น mainstream baby ตอนนี้ผมก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไม่มีหยุดแล้วไหลไม่มีเหนื่อยวันนี้มาเชียร์ทุกคนนะเวจีแล้วไม่มีเอื่อยอ่ะ
โย อ๋อ
แล้วตอนนี้ผมมาทำยังไงดีก็บอกเลยว่า ผมคิวทุก อี พี
โย่โอ้โห เป็นไงฮะพี่ปอนยังไงเดี๋ยวเผื่อมีน้องๆเขาแบบอยากมาประกวดเขากลัวอะไรเงี้ยพี่ฝากเขาหน่อย
ให้คำแนะนำหน่อยครับ
อ่าอ่าอ่าก็
อ๋อเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยพี่
ก็จริงๆแล้วถ้าเรารักการแรปจริงๆนะครับคุณต้องออกมาข้างนอกถ้าคุณอยู่ข้างในมันไม่ใช่คุณต้องมีความกล้าแล้วก็มั่นใจออกมาเจอหลายๆอย่างมันมันไปฝึกพัฒนาตัวเองได้นะครับผมก็มาเจอเพื่อนๆมาอะไรเงี้ยหลายอย่างซึ่งมันทำให้ช่วยกันรันไปครับผมแน่นอน
ต้องกล้าฮะแน่นอนครับลุยครับขอบคุณพี่ปอนมากพี่โอ้
ต้องกล้าต้องกล้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โหขอบคุณมากครับพี่ปอนครับโชคดีครับพี่
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับวิสัยทัศน์ของ
ของโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์มันเป็นอย่างนี้นะฮะเราต้องเฉียบแหลมมองถึงอนาคตการไกลนะ อ้าวเขาเป็นไง
เออเอา
อะไรของมึงวะ
เอาไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปเดี๋ยวไปดูต่อ
โอเค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วิเซอร์ป๊อปปล็อตนะฮะจาก พี เอ็กซ์ พี
พี เอ็กซ์ พี baby
โอ้ยเกิดผิดอีกแล้วจะเป็นอย่างนี้ให้ได้เลยเต้นยิ่งยงเลยอะวันนี้คือรอบชิงแล้วใช่ไหมพี่
Yes sir
ลูกทีมของพี่ก็คือเวจีวาจา
Yes sir วาจาเวจีครับ
อยากจะฝากอะไรหน่อยไหมเฮ้ยทีมทีมกูมันแบบ
อืม
แน่นอนเว้ยอะไรเงี้ย
อืมขิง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 
อ่า
เอาชนะเอาที่
อืม
ใช่
หนึ่งไป
เอาจริงๆ คือทุกเทปเราขิงกันมาเยอะมากแล้วนะ ไม่รู้จะขิงข่าตะไคร้ยังไงแล้วก็รอบนี้เหมือนจริงๆ
<laughs>
อยากมาโชว์ให้สนุกมากกว่า
อืม
นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดเวจีด้วย
ครับผม อ่า
วันที่ถ่ายเทป
อ่า
final นี่วันเกิดเวจีด้วยเหมือนกับว่าวันนี้อยากจะแบบมาโชว์แบบอยากให้ทุกคนมา enjoy กับโชว์เหมือนมาฉลองวันเกิดให้เขามากกว่า
อืม
แล้วก็
คือก็ก็ไม่ได้สนเรื่องชนะหรืออะไรอยู่แล้ว
ใช่เหมือนผมอยากมอบโชว์นี้ให้กับ Hip-Hop แล้วก็อยากมอบโชว์นี้ให้กับเวจีแบบเฉลิมฉลองให้กับเวจีและ
อ๋อ
Hip-Hop ประเทศไทยด้วย เลยไม่ได้แบบว่าไม่อยากจะขิงใครเพราะจริงๆ
สุดยอด
ขิงมาเยอะแล้วอยากจบด้วยรอยยิ้มบ้างนะครับ
ครับ เพราะเทปล่าสุดที่เพิ่งดูคือเพลงอาร์ตโอ้ครีเอทีฟมากผมชอบมาก
ใช่ครับ โอ้ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยเทปหลังๆเนี่ยมันจะเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ติดตาม สุดยอดจริงๆอ่ะน้องเซนให้พี่ป๊อปบอกเลยไหม
อ่า ให้พี่แรปสดนะฮะ มี keyword key หนึ่งให้พี่พูด
อืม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 
ในแรป
อืม
ก็คือคำว่าไวโจ
วัยโจ๋
ครับผม
ไว้โจพี่
เออโย่เอาเลยเหรอ
จัดไปครับพี่
เอาเลย
เออโย่โย่มองซ้ายมองขวาไม่ก็เห็นแต่วัยโจ๋อ่ะแต่โทษทีตรงเนี้ยกูจิ๊กโก๋เออถ้ามึงหิวอ่ะมึงก็ไปแดกปลาน้ำโกอ่ะแต่โทษทีอ่ะกูไม่ใช่เด็กกระโปโลอ่ะ
อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเย้ย โย่ไม่ใช่เว้ย
แรปสดที่ show me the money นี่ใคร
อ๋อ
S I R P O W P
เฮ้ย
แล้วใครก็รู้ว่ากูจะแชมป์อ่ะวันนี้อ่ะโทษทีฝากด้วยเวจีเอ้ย
โย่ โย่โหสุดยอดครับ
สุดครับ ได้ครับพี่
นิดนึงพี่สำหรับคนที่เขาอยากมาแบบว่ามาประกวดอะไรเงี้ยแล้วไม่กล้าพี่ให้
ครับ
มี
คำแนะนำน้องๆหน่อย
มีทริคอะไรให้
อ๋อ
อยากจะพูดสั้นๆว่าจริงๆในยุคที่ผมแรปมามันไม่มีอะไรแบบนี้เลยนะครับแค่คุณจะอัดเพลงคุณจะหาช่องทางการ
ครับ ใช่
perform ไปเล่นปาร์ตี้ทียังต้องไปขอเขาเล่นทุกวันนี้ผมว่าประตูบานใหญ่มันเปิดแล้วอ่ะเปิดมาขนาดนี้แล้วมีแบบช่องทางให้คุณแรปเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณจะรออะไรอ่ะโอกาสมันมีเยอะมากๆคุณแค่ต้องคว้าคุณอย่ารอให้โอกาสไปหาคุณคุณต้องวิ่งมาหาโอกาสตอนนี้มันง่ายมากแล้วอ่ะเพราะว่าคุณ
อืม อืม เจ้า อ่า ใช่ครับ ช่องทางมันเยอะ
มีสปอตไลท์ที่พร้อมจะฉายคุณตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณเข้ามาหาสปอตไลท์เพราะในยุคของผมเนี่ยโอ้โหแค่วิ่งหาเวทีเล่นเนี่ยมันยังยากเลยนะครับตอนนี้ก็มีคนมาแรปปีนี้ก็
อืม อืม
สองพัน อยากให้มีซีซั่นหน้านะ ห้าพัน หมื่นคน
ใช่
อยากให้มาก่อนไม่ต้องกลัวแรปที่บ้านอาจจะเบื่อแล้วออกมาเจอเพื่อนๆบ้าง
ครับ อ๋อ ใช่อย่าไปรอโอกาสง่ายๆเลยฮะตอนนี้มันช่องทางมันเยอะมาก
โอ้โหมันเยอะมากๆครับ
รีบทำซะนะครับขอบคุณพี่เซอร์ป๊อปป๊อตด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจสอา
ขอบคุณครับเจซาฟไล
โย สวัสดีครับพี่ท็อปเรซี่ล็อกซี่ครับวันนี้ทีมของคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี ทู เข้าชิงเลยนะฮะ
ครับผม
ใครครับสมาชิกในทีมตอนที่เข้าชิง
เคแอคเลตครับผม
แขกเลยสุดยอด
แขกเลย
นะฮะ โอ้น้อยพี่ <laughs> ง่วงใช่ไหมบอกว่าง่วงโอเค
วันนี้พี่เตรียมตัวไงมาบ้างฮะ
อืม
ตื่นนอนแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทั่วไป
ผม
ครับ
ผมผมน่าจะผมน่าจะไม่ค่อยได้เตรียมตัวอะไรน่าจะเป็นที่
เปล่า
เค เอมากกว่า
เค มากกว่า
แล้วโชว์นี้คิดไว้ว่ายังไงฮะหวังไว้ว่าจะเป็นแชมป์หรือเปล่าหรือว่าแค่เราอยาก perform ให้ดีที่สุด
จริงๆถ้าบอกว่าไม่ได้หวังแชมป์เลยมันก็คงไม่ใช่นะครับเราก็หวังแชมป์ไว้ประมาณนึงครับผมแต่ว่าจริงๆเราก็หวังให้โชว์มันออกมาดีที่สุดมากกว่าครับ
อืม อืม
อ๋อมีแอบกลัวทีมไหนบ้างไหมพี่
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้กลัวครับเรารอดูโชว์ทุกทีมเพราะว่า week ทุก อี พี แบบว่าโชว์มันออกมาดีมันสนุกเราก็แบบ
อืม
happy ครับอีกอย่างมันเป็นรอบสุดท้ายแล้วอะครับมันไม่มีใครตกรอบหรือใครอะไรแล้วอะครับครับผมใช่ตัดสินกันแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะมันก็คงแค่นี้
อืม อ๋อ ตัดสินกันแล้ว โอเค อย่างพี่ท็อปนี่ก็มาจากสายการประกวดเหมือนกันยังไงผมอยากให้ฝากถึงน้องๆที่เขาแบบว่าเอออยากประกวดอยากมีอยากแบบว่าเป็น Rapper อะไรเงี้ย
ก็แบบลองกรอกใบสมัครแล้วออกมาจากบ้านดูนะครับผมใช่
ครับ
เอาแค่นั้นเลย
ใช่ครับผมผมแค่นั้นเลยครับผมก็จริงๆผมก็แบบเด็กโง่ๆคนหนึงเด็กมหาลัยโง่ๆคนหนึ่งไม่ได้มีความสามารถอะไรเราต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองอะครับผมใช่ครับไม่งั้นก็ไม่รู้ใช่ใช่ครับโอกาสมันเยอะครับ
อ่า ครับผมเดี๋ยวนี้โอกาสมันเยอะแล้วเนาะ สุดยอดครับนี่คือวิสัยทัศน์ของ
ใช่ครับถ้าเกิด
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
ว่าไม่กล้าที่จะออกมาแข่งขันข้างนอกก็ลองทำผลงานดูครับทำไปเรื่อยๆครับ
อ่า อย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุดครับอย่าหยุด
อย่าหยุดฝันโอเคโอ้โหขอบคุณมากครับพี่ท็อปขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาฮะ ตอนนี้อยู่กับเรียกว่าในยุคผมนะ ผมเติบโตมากับเขาเลยนะเซาไซนะ ผมชอบพี่เฟรดดี้มาก ผมเติบโตกับเขาจริงๆ ผมดูประวงประวัติอะไร รู้จักว่าเนี่ยทันปะเนี่ย
ไม่ทันครับผม
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโตวันนี้พี่เล่าให้ฟังนะ
เออเดี๋ยวพี่เฟรดดี้เล่าให้ฟัง อันนี้คือรอบชิงใช่ไหมพี่เฟรดดี้
ใช่ครับผมรอบชิงชนะเลิศของ Show Me The Money ซีซั่นสอง
อ่า แล้วทีม Steel Fire ตอนนี้ก็ไม่เหลือ <laughs> ไม่ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือละเด็กยังไม่ค่อยปลื้ม โอ จี Ice Age กับทอเด็ดครับผมสองคนสุดท้ายก็ไปกันแล้วครับผมเมื่อ
ไปซะแล้ว แล้วในใจมีเชียร์ใครไหมพี่เฟรดดี้ <laughs> มีไหมต้องมีสักคนแหละ
เอาจริงผมเชียร์ยังไงดีอะผมเชียร์ทุกคนนะถ้าจะต้องให้พูดแบบนี้
<laughs> พี่ตอบกลางอ่ะ
กูต้องตอบกูต้องตอบดาราหรือกูต้องตอบ
ไม่ไม่มีหรอ
Rapper เนี่ย
ตอบแบบพี่ดีกว่า ไม่ไม่มีในใจเหรอแบบพี่รู้สึกว่าไอ้ยคนเนี้ยกูชอบว่ะคนนี้แบบ
โอเคผมบอกตรงผมรู้สึกว่าเด็กตอนนี้ที่กำลังมาแล้วผมรู้สึกว่าความไฟแรงความความ gen ใหม่ผมให้สไปร์ไป
สไปซ์
สไป
ไทยๆด้วยเนาะความไทยๆ
ผมชอบเพราะว่าเขาเป็นตัวเองตรงที่เขาเป็นลูกทุ่งเขาเนอร์
อืม
แต่เขาเท่ได้อะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างให้กับคนว่าคุณไม่ต้องมาจากนิวยอร์กหรือว่ามาจากไหนหรอกคุณมาจากบางปะกงก็ได้
อืม และสิ่งสำคัญนะครับ ให้พี่เฟรดดี้แนะนำกับเด็กรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะมาเป็น Rapper หน่อยบางทีเขากลัวพี่นะ มองตาอยู่มองตา
กลัวผมว่า
กลัวกลัว
ไม่ผมแค่ถามเอาเป็นว่าผมใช้สโลแกนนี้มาทั้งชีวิตตั้งแต่วันแรกที่ผมไปกับโต้งไปขอไทเทเล่นคอนเสิร์ตเปิดให้ก็คือกล้าได้ไออดน้องไม่ต้องกลัวถ้าน้องรู้ว่าสิ่งที่น้องทำน้องรักและน้องอยากทำจริงๆน้องไม่ต้องกลัวน้องไม่ได้ฆ่าใครตายหน้าพี่อาจจะดุแต่ว่าใจพี่ดีนะน้องครั้งหน้าน้องมาแล้วให้พี่อย่างน้อยถ้าเกิดพี่ไม่ให้สร้อยพี่ก็ให้คำแนะนำน้องอะครับผม
<laughs> อ่า ถ้าไม่ให้สร้อยเดี๋ยวผมขอแหวนได้ไหมถ้าผมมาแล้วกับพี่ผมไม่ให้
จะเอาวงไหนอะ
<laughs> เซนมีอะไรฝากพี่เฟรดดี้ไหมเราทันเปล่าเซาไซส์อ่ะ
แต่เราได้มาแรปด้วยป่ะในรายการ
ไม่ได้มา
แล้วถ้ามีซีซั่นหน้ามาไหม
อาจจะ
โอ้โหเย็ดเคกูถามบอกอาจจะเนี่ยนะซูเปอร์สตาร์จริงไงเนี่ย
พี่ให้มันมาเลยเมื่อกี้มันบิด beatbox ให้พี่พี่เฟรดดี้ฟัง นี่เป็นไง เอ้ยอะไร
เดี๋ยวโตนี้เล่าให้ฟัง
<laughs> โอเคครับพี่เฟรดดี้แล้วถ้าจะติดตามพี่มีอะไรไหมผลงานอะไรไหมครับพี่
ครับผม คือภายในอีกไม่กี่อาทิตย์ผมบอกเลยว่ามีออกมาแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีออกมากับเซาไซด้วยเซาไซภูเก็ตด้วยมากับพี่เดย์ด้วย เต็มที่กับผมบอกแล้วผมกลับมาครับ
รอเลยน้องเบ้า
ฮะ
นี่ภาษาอะไรครับ
อิตาลีครับ
โดนคนเดียวนะไม่รู้นะไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี Southside นะฮะ Steel Fire ถึงแม้ตกรอบแล้วแต่เรายังเชียร์ทีมอื่นได้ทุกคนพร้อมโอเคขอบคุณมากครับพี่เฟรดดี้
จัดไปครับผม
ขอบคุณมากครับ
สู้ๆครับคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเก่งที่หาย มาครับถ้าเราพูดถึง Show Me The Money เราไม่เจอท่านนี้ไม่ได้เลย Sunny Day ไทเทโหพี่เดสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหนี่โอ จี ของแท้เลยฮะมีอะไรอยากแบบโชว์วันนี้ไหมกับลูกทีมคนอื่นถึงแม้ว่าทีมเราจะแบบไม่เป็นไรพี่มีมีอะไรจะบอกกับคนอื่นไหม
ก็บอกว่าถ้ายังไม่สำเร็จเราก็ต้องทำต่อไปนะครับ
โอ้โห
สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็จนถึงสมัยนี้โหเห็นคนมาเยอะแยะเนี่ย
ครับ
เราทำมันก็สำเร็จแล้วนะใน part หนึ่งแต่ถ้าสมมติคุณยังทำอยู่แล้วมีความฝันแล้วก็ทำต่อไป
ครับ ครับ
กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ก็โหสิบกว่าปีนะแต่เนี่ย
เอเอครูนะดูไว้นะนี่ก็ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ
ใช่ใช่ นะฮะ
<laughs> มีใครไหมสามคนที่เข้าชิงวันนี้มีใครแบบที่เราแบบรู้สึกเอ้ยกูชอบคนนี้ว่ะพี่อะไร
จริงๆ ชอบทั้งสามคนแต่ถ้าจะให้ bet on นะ
สักคนสักคนเลย
ถ้าจะให้ bet on เนี่ยมีอยู่ในใจแล้ว ต้องพูดทูด้วยอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมผมอยากรู้อ่ะ
อ่าอ่าอ่าขอ SPRITE แล้วกัน
โอ้โห
สไปร์
สติล ฟิลไฟนี่เขาเชียร์สไปนะ
ใช่เพราะว่าน้องเขา fresh
อ่า
แล้วก็วิธีการลงคำแรปเราเขาแบบว่าพุ่งอ่ะมั่นใจ
อ่ามีความมั่นใจนะ
อีกสองคนก็ชอบมากเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าจะให้เทียบกับน้องอ่ะเราชอบน้องมากกว่า
อ่า
ชอบน้องมากกว่าในแง่ของความน่ารัก
อืม
ความ fresh ความเด็ก
อ๋อ
นะ
พี่เดย์ตอนนี้เด็กยุคใหม่เขาอยากเป็น Rapper อยากประกวดนู่นนี่นั่นพี่เดย์ให้คำแนะนำอะไรได้ไหมแบบกล้ากล้าหน่อยอะไรแบบนี้บางทีเขากลัวเขามาใช่พี่
จริง ๆ ไม่มีอะไรมากเลยนะ ขอให้มีความมั่นใจ ขอให้เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็มาด้วยความรัก Hip-Hop จริงๆ แล้วก็เข้าใจใน culture จริง ๆ ไม่ใช่มาเพราะว่าแฟชั่น
อ่า
นะแต่ถ้าจะมาก็มาเลยนะซีซั่นสามแน่นอน เจอกัน
ฟังไว้เซนฟังไว้เผื่อมึงมาไงได้บอกก่อนนะสุดยอดนะฮะนี่คือคำแนะนำดีจากซันนี่เดย์ไทเทพี่เดย์ขอบคุณมากครับโอ้โห
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับพี่เดย์สวัสดี
ครับ
ทำ beat ให้พี่กันหน่อย ไม่เอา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 พี่ Yo what's up the bo yo man ก็จะไปจะโฮ yo bo
ทิมอย่ามองโอเค let's go เวจี we gotta go
ก็คงต้องบอกว่ากูไม่คุยกับมึงหรอก
bye bye
วันนี้เขาให้กูลงมาเก็บเบี้ยเอาไปสองบาร์แล้วกันอยากฟังกูด่าไอเด็กเหี้ย
อ๋อไวจบ เฮ้ยเอาโอ้โหเราแวะไปเรื่อยเลยเอาหน่อยแล้วหน่อยอ๋อ
ไม่เอาไม่เอา
คุณดูไม่ต้องพูดไม่ต้องอายผมแค่อยากรักคุณโชว์แบบสะบดคำไม่ต้องจดคำผมทำแบบ flow ไม่ได้โชว์ใครแรปสุดตีนเลยไม่ดูกู